ไปต่อกันที่ชัยภูมิครับไปที่แก้งคอปรากฏว่ามีคนตกเป็นเหยื่อฮะมีคนก็ไปแฮ็ก Facebook เสร็จแล้วก็ไป inbox ไปบอกเพื่อนๆแล้วเพื่อนกลุ่มนี้กลายเป็นคุณครูนะครับถูกหลอกให้โอนเงินฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะครับมีผู้ตกเป็นเหยื่อถูกแก๊งแฮ็ก
ครับ
Facebook นะครับหลอกยืมเงินเป็นคุณครูในพื้นที่ครับแล้วก็ยังมีคนตกเป็นเหยื่ออีกหลายร้อยรายครับตอนนี้ก็เริ่มเดินทางเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.แก้งคอให้ช่วยดำเนินคดีฮะ มีคุณพจนปกรณ์ประยูรพรมและคุณละไมหิรันคำทั้งสองคนเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนแก้งคอวิทยาก็พากันเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อร้อยตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์สิงคะเสลิศพนักงานสอบสวนของสภ.แก้งคอฮะบอกว่า Facebook ของคุณพ่อตนเองก็คือคุณประกิตประยุรพรมอายุ 62 ปี ซึ่งอยู่ในตัวเมืองชัยภูมิแล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแก้งคอวิทยาเกษียณอายุราชการไปนานแล้วครับแต่ Facebook นะฮะถูกคนร้ายเนี่ยแฮ็กข้อมูลและสวมรอย ไปหลอกให้กับคณะเพื่อนครูแล้วก็คนรู้จักให้โอนเงินไปให้โดยหลอกให้โอนเงินครับเฉลี่ยรายละประมาณ 5,000 ถึง 1,000 บาท
ครับที่ผ่านมาเองนะครับก็มีคุณครูในโรงเรียนนะครับรวมถึงคนอื่นๆเนี่ยหลงเชื่อก็ตกเป็นเหยื่อนะครับยอมโอนเงินเข้ามาที่หมายเลขบัญชีนะครับ 984-396-0378 อันนี้เป็นบัญชีของธนาคารกรุงไทยสาขาอรัญประเทศนะครับชื่อบัญชีมิสเตอร์มาสตาฟาลนะครับก็เป็นจำนวนมากหลักหลายแสนบาทแล้วนะครับล่าสุดนะครับทางตำรวจก็ประสานไปยังธนาคารกรุงไทยสาขาแก้งค้อเพื่อไปตรวจสอบข้อมูลการเงินของแก๊งคนร้ายตามบัญชีธนาคารดังกล่าวนะครับพอไปดูเนี่ยก็พบนะครับว่ามีเงินไหลเข้าบัญชีคนร้ายต่อเนื่องมากกว่า 500,000 บาทและยอดเองก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่ามีคนหลงเชื่อและก็โอนเงินให้แก๊งคนร้าย
ครับ
ที่ถูกแฮ็ก Facebook นี่จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงอาจารย์นะครับที่มีการเล่าถึงการพูดคุยกันในแชท Facebook กันฮะ
บอกพ่อถามบอกพ่อใครคือน้องเขาหรือเปล่าที่เป็น ทำงานที่ทำงานธนาคารบอกว่าเบอร์เนี้ยมี โอนเข้าไปให้เขาแล้ว50 ล้าน
ครูละไมนะครับ แต่ว่าท่านนี้ท่านปกติท่านจะไม่เล่นเฟซแต่ทักษะเวลาการคุยของท่านเนี่ยท่านจะเป็นหัวหน้าเป็นผู้ใหญ่ท่านก็จะพูดเพราะหน่อย มีจ้ามีอะไรตลอดเวลาเล่นไลน์เล่นอะไร แต่คนที่แฮกนี่ก็คือรู้สึกว่าจะลักษณะของการพูดเนี่ยแกจะใช้แบบเรียนทักษะการพูดคือศึกษาวิธีการพูดของแกมาอย่างดีอยู่ที่ห้องอำนวยการนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ มีใครโอนเงินผ่านโทรศัพท์ได้บ้างจ๊ะพอรู้ไหมคำว่าจ้าจ้านี่เป็นคำพูดของคุณครูเขาเลยนะครับ จะฝากโอนให้หน่อยมีค่ะหลายบาท หลายบาทบ่จ้าเนี่ยนะครับสัก5,000 น้องเขาบังเอิญว่าเงินไม่พอนะครับบอกว่าเงินไม่พอโอนได้เท่าไหร่โอนได้ 2,000 จ้างั้นครูฝากโอนหน่อยนะ 2,000 เดี๋ยวเที่ยงนี้ครูเอาเงินไปให้จ้าขอเลขบัญชีมาเลยนี่ก็ให้เลขบัญชีเรียบร้อย โอนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ลักษณะของการก็ไม่ใช่สอบถามเจ้าตัวเจ้าตัวก็บอกไม่ใช่แน่นอนก็เลยความแตกก็เลยรู้ว่าแฮกโดนเฟซโดนแฮกแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับนี่ก็เป็นอดีตผอ.โรงเรียน
ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นคุณครูโดนแฮ็ก Facebook เข้าไปเอางี้เลยกันนะถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง
ครับ
ให้เช็คข้อมูลดีๆโทรศัพท์ไปถามก็ได้
ครับการทำธุรกรรมออนไลน์เองเดี๋ยวนี้ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับการใส่ password ต่างๆก็ต้องคอยดูคอยตรวจสอบให้ดีด้วยนะครับคอยเช็คข้อมูลอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ
เพราะว่าบางทีคุยกันแค่ใน Facebook นะครับคุย inbox หรือว่าคุยไลน์เนี่ยบางทีมันยัง make sure ไม่ได้
ครับ
ว่าใช่คนนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ